วันนี้เพนจะพามาทำกระทงสำหรับใส่ขนมตะโก้นะคะ จะลักษณะก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราก็จะมี แม็ก กรรไกรแล้วก็ใบเตยค่ะเราก็จะใช้ใบเตย สองใบนะคะ แล้วก็อันดับแรกเราก็จะตัด เราก็จะตัดใบเตยนะคะตัดใบเตยเอา เอาส่วนที่กว้างๆทำนะคะ ตัดให้มันตรงกันนะคะ เราจากนั้นเราก็เอาใบเตย เพื่อวัดขนาดค่ะทำแบบนี้นะคะเอาสองใบมาประกบกัน ค่ะก็จะได้ เอามาเอามาเพื่อวัดขนาดเขานะคะแล้วก็ตัดเลยค่ะ ค่ะแล้วก็เราก็จะได้แม่พิมพ์มาแบบนี้นะคะเป็นตัววัดนะคะเราก็ จะตัดตามรอย ห้าครั้งค่ะหนึ่ง แล้วก็ทาบมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สอง สาม สี่ ครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายเราก็ ตัดหมดเลยค่ะ ห้า ก็จะได้ ออกมาลักษณะนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า แล้วหลังจากนั้นเราก็ จะเอาส่วนที่หนึ่ง ขึ้นข้างบนนะคะ ส่วนที่หนึ่งขึ้นข้างบนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนที่หนึ่งขึ้นข้างบน แล้วก็เอาส่วนที่สาม ลงข้างล่าง ก็จะเป็นขนาดนี้นะคะ แล้วก็เอาส่วนที่สี่ ลงข้างล่าง แล้วก็เอามาขัด ส่วนที่หนึ่ง แล้วก็เอามาขัดส่วนที่หนึ่งนะคะ ออกลักษณะนี้นะคะแล้วก็เอาส่วนที่ห้า พับเลยค่ะ ส่วนที่ห้าพับเลยนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านหลัง พลิกกลับด้านหลัง แล้วก็ส่วนนี้มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็เอามาสอด ตรงนี้นะคะเอามาสอดเก็บตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ เอามาเก็บตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้ ลักษณะนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับ แล้วก็จัดให้มันสวยงามนะคะ จากนั้นเราก็เอา แม็ก เย็บเลยนะคะ ค่ะ นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เอาไว้ใส่ขนมตะโก้ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ